สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ ตัวนี้เป็นเตาย่างที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่ากระแสค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยทำมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเตาย่างแบบใช้แก๊สนะครับ ของยี่ห้อไทยฟลาเวอร์นะครับ เป็นเตาย่างไร้ควันนะครับ ขนาดทั้งตัว 85 เซนติเมตรนะครับ 85 เซนติเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างยาวนะครับ บางคนนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ 85 มันยาวแค่ไหนนะครับ จากปลายนิ้วจนถึงจักระแร้เราเนี่ยนะครับ <laughs> ประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เลยไปอีกครับ เลยหัวไหล่เราไปอีกครับ ก็คือยาวประมาณ 85 เซนนะครับ ยาวมากครับ เป็นเตาย่างที่กระแสค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ยาวและน่าใช้นะครับ ทำไมถึงกระแสดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขายาวไม่ถึงเมตรนะครับ ก็สามารถยกสะดวกอยู่นะครับ ผู้หญิงก็ยกได้นะครับ ยาวประมาณนี้นะครับ ก็ความยาว มากขนาดนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือเวลาเราโชว์ของปิ้งย่างเนี่ยนะครับ เวลาวางของปิ้งย่างบนนี้ มันจะทำให้ดูน่าซื้อนะครับ คือละลานตาเต็มไปหมดเลยนะครับ คือพอวางเรียงเสร็จแล้วเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ จะเยอะมากนะครับ มองเข้ามาเนี่ยจะเห็นแต่ของวางเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูน่าซื้อกว่านะครับ ดูไม่หลงเหลงนะครับ นะยิ่งย่างเต็มพื้นที่ยิ่งดูน่าสนใจนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาข้อมูลนะครับ จะซื้อเตาย่างเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีข้อมูลมาฝากนะครับ ผมจะเป็นการทบทวนรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตัวเตาย่าง 85 เซนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งตัวนะครับ ขนาดทั้งตัวเลยนะครับ อยู่ที่ 85 นะครับ 85 นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ 85 คูณ 39 นะครับ 39 คือตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับ สูงคือตรงนี้นะครับ สูง 25 เซน นะครับ ทำไมต้องแจ้งขนาดนะครับ เพราะว่าบางคนไปหาโต๊ะวางนะครับ อย่างเช่นอย่างตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าโต๊ะวางไม่ได้ไหมฮะ โต๊ะมันสั้นเกินไปนะครับ มันจะวางไม่ได้ขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ท่านต้องทราบขนาดเพื่อจะหาโต๊ะวางหรือเคาน์เตอร์ในการวางของนะครับนี่นะหรือรถเข็นก็ได้นะครับ หรือซาเล้งก็ได้นะครับท่านต้องทราบขนาดด้วยนะครับ ว่าจะวางได้ไหมนะครับ ตัวนี้ก็ 85 เซนนะครับ ระหว่างขาเนี่ยท่านเผื่อไว้เลยนะครับ ต้องเผื่อไว้ทำไมถึงต้องเผื่อไว้นะครับ เพราะว่า มันจะมีตรงนี้มาอีกนะครับ นี่นะครับในส่วนของที่บิดนะครับ ที่บิดเตาจะเลยอีกประมาณ 5 เซน พูดง่ายๆว่าแค่ตัวเตาเนี่ยประมาณ 90 เลยนะครับ พื้นที่ในการวางของท่านประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยน่าจะพอดี เพราะอะไรต้องเผื่อมือนะครับเวลาเราบิดนะครับ มือจะล้วงเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็บิด เนี่ยนะครับ ไม่งั้นจะไม่สะดวกนะครับ ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้อีกนิดนึงประมาณนี้ นะครับ เผื่อมือไว้บิดหัวบิดตัวนี้นะครับ มือใหม่นะครับ จุดที่ท่านเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหัวบิดเตานะครับ เป็นตัวปิดเปิดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมี2หัวนะครับนี่นะซ้ายกับขวา นะครับเขาจะทำมาแบบนี้นะครับ ก็คือเราบิดปุ๊บเนี่ยไฟก็ติดหนึ่งข้าง บิดปุ๊บไฟติดหนึ่งข้างนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็ผมจะทบทวนให้2ครั้งเลยนะครับ ก็คือสำหรับมือใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเขาจะแยกหัวมานะครับ ซ้ายกับขวา บิดฝั่งนี้ก็ไฟติดฝั่งนี้ บิดฝั่งนี้ไฟติดฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ต่อแก๊สเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ จุดต่อแก๊สเข้ามา ก็ในนี้จะเขียนไว้ชัดเจนว่าห้ามใช้หัวปรับแรงดันต่ำนะครับ ห้ามใช้หัวปรับแรงดัน พูดผิดครับโทษทีครับ ห้ามใช้หัวปรับแรงดันสูงนะครับ ให้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ หัวสูงเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ใช้แต่หัวต่ำนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเขาจะรองรับแค่หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เพราะเปลวไฟเขาจะมีนิดเดียวนะครับ เปลวไฟประมาณ1มิลนิดเดียวนะครับ มาดูข้างในนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยใช้นะครับมาดูครับ เดี๋ยวผมจะยกออกมานะครับ อันนี้ผมแพ็คไว้เตรียมส่งของนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ จะเป็นหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ ผมมัดติดไว้กับตะแกรงนะครับ ถ้ายกออกไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เขาเรียกหัวเตาหรือว่าบางคนเรียกแผงรังผึ้งนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวเซรามิกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานท่านต้องระมัดระวังนะครับ ห้ามกระแทกแรงเพราะไม่งั้นแตกได้นะครับ จุดนี้แตกได้นะครับ หัวปรับแรงดันสูงนะครับทำให้ตัวนี้แตกได้นะครับ นี่นะครับเขารับไม่ได้นะครับแรงดันสูงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ตรงนี้จะมีคำเตือนนะครับ นี่คำเตือนไว้นะครับ ให้ใส่น้ำก่อนใช้งานเสมอนะครับ ใส่น้ำในถาด นะครับ ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นลิ้นชักนะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ แล้วถึงจะเปิดใช้งานนะครับ น้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำจะอยู่ข้างในนี้ บางคนถามว่าน้ำมีไว้ทำไม นะครับ น้ำมีไว้รองรับเศษอาหารตรงนี้นะครับรองรับเศษอาหารที่หล่นลงไปรองรับน้ำมันนะครับ และช่วยให้อาหารที่เราปิ้งย่างเนี่ย นุ่มขึ้น เพราะว่า ไอ้น้ำจะระเหยเข้ามา สมมุติเราปิ้งหมูเนี่ยนะครับ ปกติหมูเวลาปิ้งย่างจะแห้งใช่ไหมครับ พอไอ้น้ำขึ้นมาเนี่ยก็หมูจะนุ่มขึ้นนะครับนี่คือการมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ แล้วก็ถาดจะไม่ไหม้ด้วยนะครับ คือความร้อนเนี่ยจะไม่ลงถึงของที่ท่านวาง ไม่ลงถึงเคาน์เตอร์นะครับ สมมติบางคนบอกกลัว เวลาปิ้งย่างไปเสร็จแล้วเนี่ย กระเบื้องจะแตกไหมกระเบื้องด้านล่างเนี่ยไม่แตกนะครับ เพราะว่าความร้อนจะลงไปในน้ำนะครับ ในน้ำตัวนี้น้ำจะร้อนจัดมากนะครับ นี่คือระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ได้ไอ้น้ำขึ้นมาเพื่อให้อาหารนุ่มขึ้นนะครับ เป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับ นี่ด้านข้างจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นรูระบายอากาศ นะครับตัวนี้เป็นช่อง service นะครับ เช่นจะเปลี่ยนหัวเตานะครับ ท่านก็แหย่ไขควงมาตรงนี้นะครับ เป็นช่อง service นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าถึงเวลาที่ซ่อมบำรุง ท่านจะเปลี่ยนหัวเตาเนี่ยท่านก็ไขที่ตรงนี้ นะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นบังไฟนี่ยกออกได้นะครับ ถ้ามันเปื้อนก็ยกไปล้างนี่นะครับ เป็นแผ่นบังไฟ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น spark นะครับ เป็นหัวเตาแบบนี้นะครับ ครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาเตาย่างนะครับ กำลังดีนะครับ ขนาด 85 เซนเนี่ยตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ ก็ข้อมูล น่าจะยาวพอสมควรและ6 นาทีแล้วนะครับ ท่านที่ต้องการสั่งซื้อตัวนี้นะครับเตาย่าง 85 เซนนะครับ สอบถามและสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์ 0992863083 นะครับ 0992863083 นะครับเบอร์นี้นะครับ สั่งซื้อ add ไลน์ก็ได้นะครับผม นะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ